ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍອະໄພໄວ້ລ່ວງໜ້າກ່ອນເດີ້ ສຳລັບໃຜທີ່ວ່າບໍ່ກ້າກິນ ບໍ່ກ້າເບິ່ງ ຫຼືວ່າບໍ່ເຄີຍກິນເນາະ
Dance.
ມື້ນີ້ກ້ອຍຈະມາເຮັດເລືອດແປງ ເຮັດເລືອດແປງກິນເອງເນາະ ອັນນີ້ເປັນເຮົາບໍ່ໄດ້ຂ້າບໍ່ໄດ້ຄົວດອກ ແບບວ່າເຮົາໄປຕະຫຼາດແລ້ວຊື້ມາ ມີເຄື່ອງ ອ່າ ມີຫຍັງແດ່ເນາະ ອັນນີ້ມີເຄື່ອງໃນໄກ່ນີ້ນະ
เป็ดก็ได้ไก่ก็ได้
ເອີ ເປັດກໍໄດ້
หนัง
ໄກ່ກໍໄດ້ເນາະ ມີຕັບ ມີໄຂ່ຫຼັງ ມີໄສ້ ແລ້ວກໍມີໜັງໄກ່ ອ່າ ແລ້ວກໍເລືອດ ເລືອດເປັດທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າເອົາ ເອົາມາແລ້ວ ແລ້ວເຮົາກໍຈະມาปรุงแต่ง ເຮັດກິນເອງເນາະ ມີຜັກ ຫອມປ້ອມ ຫອມບົ່ວ ແລ້ວກໍຫອມລາບ ມີໝາກເຜັດຊື້ມາ ມີກະທຽມຈຽວຮຽບຮ້ອຍ ມີຖົ່ວດິນ ຖົ່ວດິນຂົ້ວລະ ດຽວເຮົາຊິໄປເບິ່ງຂັ້ນຕອນເຮັດນຳກັນເລີຍເນາະ ก็ต้องขออภัยไว้ก่อนเด้อสำหรับใครที่บ่มักเนาะกินกินอาหารแบบประเภทนี้หลายอาหารเป็นอาหารการกินแต่ว่าสิ่งที่เราซอยเราสิคั่วก่อนนะมันจะเป็นดีอ่าวัตถุดิบก็จะมีแต่เลือดนี่เลือดนี่มีหนังก็จะซอยเครื่องในคั่วเครื่องในใกล้จะสุกละ อีกหน่อยหนึ่ง ว้าเป็นตาแซ่บ ต่อมาเราก็เอาเครื่องในที่ว่าเราคั่วแล้วมาเรียงใส่จาน จัดใส่จานเรียบร้อยนี่ ได้สองจานใหญ่ๆ ต่อมาก็ใส่เลือดที่ว่าเราปรุงแต่งแล้วล่ะ เราปรุงแต่งในอัตราสองต่อหนึ่งก็คือว่าเลือดถ้วยหนึ่งก็ใส่น้ำสองถ้วยเนาะ
สี่
มีขี้ลักเด้อ
น้ำดื่มเรานี่แหละ น้ำดื่มที่เรา น้ำดื่มน้ำกินเรานี่แหละ น้ำดื่มสะอาดที่เราใช้กิน อ่า ผสมลงไป นี่คือการ อ่า สูตรเฮ็ดเลือดแปลง เบิ่ง
ตามด้วยบักเผ็ดโหยหน้า
ต่อ โรยหน้าหรือโรยอั่นจานเลือดแปลง โรยจานเลือดแปลงติ <laughs> ก็คลิปนี้ก็ต้องขออภัยไว้ก่อนเนาะ สำหรับไผที่บ่เคยกินหรือว่าอั่นบ่กล้ากินบ่กล้าเบิ่ง อ้าว มาได้บัดนี้ กินนำกันได้ อ้าว มาฮอดนี่ก็ขอบใจนำหมดทุกผู้ทุกคนเด้อที่เข้ามารับชม ติด อย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อ
ถ้าเบิ่งคลิปหน้าเราจะเอาหยังลง
ติดตามถ้าเบิ่งคลิปหน้าเนาะ เราจะเอาหยังลงต่อ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบใจ บ๊ายบาย